โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับ NiceKung นะครับ วันนี้ก็มากันใน ไอ ดี ป้ายแดงของผมนะครับ ทุกคนดูดิ ผมมีโทวะอยู่สามตัวเลย เปลืองกบผมมากๆเลย มา วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวแล้วก็เปิดเกียร์นะครับนะ วันนี้ผมก็จะเปิดด้วยตัวก่อน แต่เดี๋ยวผมจะไปจัดเกียร์ต่อเนี่ย ง้าวนั่นเองนะ ที่ผมอยากได้ มาทุกคน ประเด็นกันก่อนเลยผมอยากได้นี่นะเซซึนะ
Wow.
ผมอยากได้เซซึนะแต่คือมันให้โทวะผมมาสามตัว ผมก็จะรู้สึกแบบสิงนะ มาเราจะได้ดอกแรก ก็ใช้สุดยกไว้สักนิดนึง ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ใช่ห้องเก็บเสียงนะ มาครับ ตัวแรก เซซึนะต้องมาละ ถ้ามาคือจบ โป้งโอ้โห เกลือนะครับ มาจัดต่อเลย เซซึนะต้องมาแล้ว มาครับ มาจัดไป ตัวที่สอง ขออภัยด้วยนะครับ ตัวที่สองครับ ยังไงเซซึนะมาไหม ฮึบ เดโคนี่วีนัทที่พีวีนัทนะ ตัวที่สามผมขอเด้อเซซึนะ มา ต้องออกแล้ว จังหวะนี้ มาครับ ตัวที่สาม ยังไง ถ้าโทรว่าเขามาอีกตัวหนึ่งพอพอ โอ้ฟิชโช โอเค เกลือเหมือนเดิม มาครับ ตัวที่สี่ตัวที่สี่หรือเปล่า มา ตัวที่สี่นะครับ มา จัดไป เซซึนะ ต้องมาแล้ว ถ้ามาคือ ไอ ดี ป้ายแดงผมเกิดแน่นอน ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ยายผมไปต่อยมวยที่ไหนนี่ มา ตัวสุดท้ายครับ มาเดี๋ยวไปจัดเกียร์เงากันต่อ มา มาครับ ดอกสุดท้าย ต้องมาแล้ว มา ยังไง เซซึนะจะมาหรือไม่ ปึ๊บ โอ้โห เจ็บนี่อีกนานนะทุกคน ให้ลีอาผมมาดับเบิลนะ มา เดี๋ยวไปจัดเกียร์เงากันต่อนะครับ
Wow.
เมื่อคืนผมก็เปิดไปแล้วอันหนึ่งแต่ผมลืมอัดคลิปนะ ขอเกียร์เงาสักอันหนึ่งสองอันก็ยังดี จะได้ไปใส่ตัวอื่นแล้ว มาสองร้อยรูบี้แรกครับ ผมจะค่อยๆลุ้นนะ ฮึบ ห้าดาว ชิ้นที่สองฮึบ เฮ้ย เย็ดเคกางเกงชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดนะครับทุกคน เอาไปใส่ตัวไหนดีอะ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับ เอาไปใส่ตัวไหนได้บ้าง ชิ้นที่สามฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนเรด้าเดี๋ยวมันออกเจ็ดดาวสองอันเลยเหรอ ชิ้นที่สี่ฮึบ ลูกแก้วเวทมนต์เฮ้ยลูกแก้วมันดำ ชิ้นที่เท่าไหร่ห้าปะ ฮึบ <laughs> ชิ้นที่ห้าก็อันเกลือเหมือนเดิม ชิ้นที่หกฮึบ โอเคครับทุกคน สองร้อยบีแรกก็ถือว่าโอเคนะ ได้เจ็ดดาวมาสองชิ้นเลย ลองไปใส่สายว่องไว แล้วทีมผมไม่มีสายว่องไวด้วย โอ้ ไม่เป็นไร สายไม่ตรงสายก็ไม่เป็นไรนะ มาครับ รอบที่สอง ของ้าวเธออยากได้ง้าว ไม่ง้าวก็ดาบก็ได้ครับ ดาบน้ำอะ ผมได้มาสองชิ้นละ ขออีกสักชิ้นหนึ่งก็เป็นไรไป มาครับ ชิ้นแรก อึ๊บ โล่ ชิ้นที่สองครับ อึ๊บ โหสร้อยผีเสื้อ ชิ้นที่สาม ฮึบ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันห้าดาวล้วนน่ะ ชิ้นที่สี่ ฮึบ ชิบหายแล้วทุกคน ชิ้นที่ห้า ฮึบ โอ้ชิบหายแล้วหน้าโยกครับทุกคน ชิ้นสุดท้าย ฮึบ <laughs> โอ้รอบนี้มาหน้ามืดเลยนะครับ โอ้โห หลังจากเมื่อกี้ดวงดีไปสองชิ้น ขอเด้อเงา <laughs> เงาได้เงาหน่อยเถอะ มาครับทุกคนรอบสุดท้าย ผมอยากได้เงาอ่ะ ของเงาเธอนะ ทางวงการ มาครับ มาลุ้นกันรอบสุดท้าย เงาต้องมาแล้วนะครับ มา ชิ้นแรก ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ไม่เอาเหมือนเดิมนะ ชิ้นที่สอง ฮึบ เฮ้ย ชิ้นที่สาม ฮึบ เฮ้ย เริ่มเกลือแล้วทุกคน หน้ามืดปะเนี่ย ชิ้นที่สี่ ฮึบ ชิบหายแล้ว ชิ้นที่ห้า ฮึบ อะไรมาเอามาทำไมเนี่ย อะไรกับดีกระบีเนี่ย ฮึบ โอ้รองเท้าปีกเมฆ ฮึบ เกลือนะครับ โอ้โห ได้มาแค่สองชิ้นเองแต่ไม่ได้เกียร์เงาเลยทุกคน รู้สึกเซ็งเลยคะแนนกบมีเปล่าวะ ไม่น่ามีนะ มีอยู่เท่าไหร่นะ แปดสิบ โอเคครับทุกคน ใครอยากจะเติมรูบี้หรืออยากจะซื้อขายรหัสก็ผมแนะนำเพจพี่กรณ์สุดนะครับ เพราะผมก็ไปเติมไปจัดพาร์ทจัดแพ็คอะไรมากับพี่กรณ์เลยนะครับเนี่ย รูบี้อันนี้ผมรับไม่ได้นะ แต่ผมต้องเข้าไปรับในระบบ Android นะครับ นะ ก็ประหยัดตังค์ไปได้หลายตังค์เลยนะครับ ก็แนะนำเลยเพจนี้ก็ ตอบไวอะไรตอบไวแล้วก็เติมไว้ให้ด้วยนะครับก็โอเค ไป เดี๋ยวขอไปดูเกียร์กันหน่อยนะครับเกียร์ที่ได้มาโอ้ตัวนี้คือไม่ต้องถามเลยเกียร์มาก ไป เราไปดูเกียร์กันที่เราได้มานะครับก็ อ่ะนี่ครับชิ้นแรกก็ล็อกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเผลอไปกดขาย แล้วก็นี่ครับเรดาร์ ก็ดีดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับก็โอเค ก็ ดูทรงแล้วผมคงต้องไปเอาไปใส่ให้โทวะนะ อืม ถึงแม้จะไม่ตรงสายก็ตามก็ ใส่ๆไปก่อนนะทุกคน โอเค วันนี้ก็มากันแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมา พี วี พี กันดีกว่า วันนี้มันทีมมันยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากก็ตามนี้นะครับโทวะสามตัว โอเคสุดท้ายใครอยากจะเข้ากิลด์ก็ ทักแชททักแชทส่วนตัวมานะครับเฟซส่วนตัวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ยังรับสมาชิกกิลด์นะครับนี่ ยังว่างอีกสี่ที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพิจารณาตัวด้วยถ้าผ่านเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มมานะครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่